หารเงินคืน
จำไม่ได้ว่ะ
ก็หารเงินไปสิบสองอ่ะแล้วก็ใช้
ต้องไปหาเส้นอ้าวไม่ได้เขียนไม่ได้
ก็คือคนที่ไม่ไปเอาเงินคืนไง
บอกอาจารย์เขาเขียนให้ดูเปล่า
หมายถึงว่าคนที่ไม่ไปอ่ะ ก็คือเอาเงินค่ากิน
เอาเลยนะ
ว่าอะไร
ให้ตัวอะไรให้ตวัด
เดี๋ยววันเกิดเลย
ให้ตวัดขึ้นเหรอให้ตวัดขึ้น
เกิดอะ
ไอ้เป็นเป็นตัว B ใหญ่ๆใช่ปะตัว B ให้เซ็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
เงินเก็บไว้ก่อน
มีอะไรเป็นตัวไบไหม
เจ๊บอกว่าตัว B ไปอ่ะเหมือนเลขสิบสามไม่ดี
อ๋อ
ก็เลยคิดตัว B ให้มา
ก็คือเก็บตังค์ไว้ก่อนจะใช้
ให้เปิดให้เหมือน B มากๆอย่างนี้
พี่สวัสดีครับ
คล้ายๆเลขแปดด้วย
อ๋อ infinity
อ๋อ เออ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 ก็ต้องฝึกใหม่
วันนั้นก็ไปให้ดูเหมือนกันนะเขาบอกลายเซ็นอะไรมั้งอะไรก็ไม่รู้บอกให้ไปหา
เดี๋ยวมาด่าอีกไงงมงายด้วย
หมวยสรุปไปไหนหมวยไปไหน
เออถ้าเปลี่ยนแล้วดีอ่ะ เปลี่ยนแล้วดีอ่ะ
มามา
เปลี่ยนแล้วรวย
ไปกลับบ้าน
อีกครึ่งชั่วโมงอดทนนิดนึงเอาเอาเอาได้ริบบันแล้วเนี่ย
ทิ้งขยะตรงนี้ด้วย
ไลฟ์ตอบด้วยนะ เดี๋ยวให้ยี่สิบ
นะครับ
ยังยัง
ไม่ต้องเลื่อนแล้วเหรอ
ยังไม่กลับ
ยังไม่กลับ
มีงานต่อ
รายการ
หกครึ่งอ่ะกว่าจะเสร็จอ่ะหกครึ่งประมาณนั้นอ่ะ
ไม่กว่า
ไปตอบพี่ด้วยนะ
ไม่เอา
อะไรอะไร
ตอบตอบแชทตอบแชทพี่ด้วยนะให้พี่แค่ยี่สิบ
ค่ะยังไง
อ๋อติดสินบน
พี่ทาแล้วหายลองทาดู
บริหารมือด้วยนะอะไรนะแบบทันไหมทันไหม
พร้อมยัง